สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์กันนะฮะ วันนี้ได้รับอุปกรณ์จากสยามซูครับ เป็นรอกนะฮะของ Hemingway รุ่น MaxTech นะครับ เป็นรอกเบอร์พันนะ สายเป็นของ Siglon พี อี ครับ รุ่น เอ ดี วี นะฮะ อันนี้เป็นสาย ศูนย์จุดหก ถัก แปด นะครับ ร้อยห้าสิบ เมตร ประกบกับคันนะครับ Streamline Streamline ก็เป็นของ สยามซูเหมือนกันนะฮะ นี่ครับเป็นคันสองท่อนนะครับ เป็นคันสองท่อนฮะ ยาวหกฟุตหกครับ weight สามขีดแปด weight weight เหยื่อนะครับ อยู่ที่สองกรัมถึงสิบกรัมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ใช้อุปกรณ์นี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ Ultralight นะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นของส่วนตัวรอกนะฮะ ซื้อมาแกะกล่องนี่จะมี spool สองลูกนะครับ เป็น spool ตื้นกับ spool ลึกนะฮะ spool ตื้นเนี่ยสามารถจุสายญี่ปุ่นนะครับ ย้ำว่าสายญี่ปุ่นนะ ศูนย์จุดหก ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ ส่วนตัว spool ลึกเนี่ย จุสาย พี อี หนึ่ง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเช่นกันครับ เดี๋ยวเรามาเราจะ ประกบกับ สายนี่นะฮะ พี อี Siglon นะครับ ของ Sunline รุ่นใหม่นะฮะ เอ ดี วี ลื่นเหนียวครับ วางได้ไกลมากครับ นี่นะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรครับ สี ออกสีน้ำเงินฟ้าๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาประกบกับคัน Streamline นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอกประกบนะฮะ รอก Hemingway MaxTech นะครับ สอง spool ประกบกับคัน Streamline นะฮะ เดี๋ยวเราจะโหลดสายขึ้น โหลดสายตัวนี้ขึ้นนะครับ ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเต็ม spool ครับ อ่า นี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาโหลดสายใส่รอกกันนะฮะ เป็นสาย พี อี ของ Sunline Siglon นะครับ เอ ดี วี ขนาด ศูนย์จุดหก ถัก แปด ฮะ ตัวนี้จะเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ลื่นเหนียวตีไกลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจะใส่ ศูนย์จุดหก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจะใส่ spool ตื้นได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรพอดีเลยครับ เต็ม spool ไม่เหลือไม่ล้นนะฮะ นี่นะฮะ สาย ศูนย์จุดหก เราจะโหลดเต็ม spool พอดีนะครับสำหรับ spool ตื้น ศูนย์จุดหก ถัก แปด นะครับ ยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สเปค สเปคสายญี่ปุ่นนะ diameter diameter ตรงนะฮะ โอเค แล้วก็เราใช้สาย พี อี เนี่ยเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนสายช็อคเราจะใช้เป็นของ Sunline Siglon เหมือนกันนะ สายช็อคหรือสายหน้านะฮะ เราก็จะใช้เป็นของ Sunline เหมือนกันนะครับ ขนาด สิบแปด ปอนด์ครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็ set up อุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะครับ เราจะเหลือ spool สำรองเป็น spool ลึกอีกหนึ่งตัวนะฮะ นี่ครับ คัน Streamline นะฮะหกฟุตหกสองท่อนนะครับ weight สามขีดแปดนะฮะ weight เหยื่อ สองกรัมถึงสิบกรัมนะครับ ขอขอบคุณบริษัทสยามซูเป็นอย่างยิ่งนะครับผมที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์มาให้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ